สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ JOHJAI THE TREND กับผมโจอี้นะครับวันนี้ผมพามาใกล้ๆกรุงเทพจังหวัดราชบุรีเห็นรอบๆข้างไหมครับว่านี่คือต้นไม้แต่ใครจะรู้ครับว่าต้นไม้เหล่านี้มีราคาหลักแสนไปจนถึงหลักล้านมีค่ามากกว่าทองอีกนะฮะแต่รู้ไหมว่าเพราะอะไรต้นไม้เหล่านี้ถึงมีราคาแพงขนาดนี้วันนี้ผมเลยพามาหาคำตอบกันครับที่อุดมการ์เด้นกับอาจารย์อุดมผู้ที่คร่ำหวอดกับวงการไม้ด่างและไม้ประดับมากว่า 20 ปีเราจะได้รู้แล้วว่าทำไมไม้ด่างราคาไปไกลถึงดาวอังคารไปหาอาจารย์กันเลยครับ นี่เราเดินเข้ามาในสวนแล้วนัดอาจารย์ไว้ตรงนู้นเดี๋ยวไปหาอาจารย์กัน โหสวนร่มรื่นแล้วก็ใหญ่โตมาก อาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์
อ้าว ครับสวัสดีครับใช่คุณโจอี้
กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย โจอี้ครับอาจารย์
อ๋อครับครับกำลังทำต้นไม้อยู่
สวัสดีครับอาจารย์ อ๋ออันนี้คือต้นอะไรครับอาจารย์
ขออนุญาตตัวนี้ ตัวนี้ฟิโลเดนดอน
โอ้ที่กำลังฮิต
ชื่อ Ring of Fire หรือว่าใบเลื่อยด่าง
ใบเลื่อย
ครับขออนุญาต
ฟิโลนี่มันมีหลายชนิดใช่ไหมครับเพราะว่าผมเห็นฟิโลแต่ละใบก็มันดูเหมือนจะไม่เหมือนกันสักต้นเลย
คือลักษณะของฟิโลเนี่ย
ครับ
มันมีความแตกต่างกันนะฮะมากมายเลย
อืม
มีทั้งเลื้อยข้อยาวและไม่เลื้อย
โห
นะครับมีทั้งใบลีใบหยักใบกลมแล้วก็ใบรูปทรงอื่นๆที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเช่นในตัวทอทัมนะฮะหรือว่าตัวเขาเรียกอีลิแกนก็จะเป็นรูปขนนก
อ๋อ โหหลายแบบเลยอ่ะ
ทีนี้คำว่าฟิโลเนี่ย
ครับ
จึงเปรียบเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่ามะม่วงเนี่ย
ครับ
มันมีอกร่องทองดำน้ำดอกไม้เขียวเสวยพรามขายเมีย
เออ เปรี้ยวปากเลย
เคยได้ยินไหมพรามขายเมีย
<laughs> ไม่เคยได้ยินเลยครับอาจารย์
นั่นน่ะเหมือนกับถ้าเกิดเราเทียบกับฟิโลเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมีพันธุ์ที่เรารู้จัก กับพันธุ์ที่แปลกไปเลยไม่รู้จัก
อ๋อ ครับ
นะครับทั้งมีที่เป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นลูกผสม
แต่ผมเห็นเนี่ยใบนี้ใบด่างเลยจะถามอาจารย์เลยว่า
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยที่คนเขากำลังฮิตไม้ด่างไม้ประดับแล้วก็ราคามันแพงมาก
ครับ
ทำไมมันถึงมีราคาแพงครับอาจารย์
โอ้อย่างนี้ถ้าเกิดว่าจะถามเขาว่าทำไมไม้แพงนะฮะต้อง
ครับ
ย้อนกลับไปที่ว่า ช่วงก่อนโควิดนะครับ
ก่อนโควิดด้วย
ก่อนโควิดมีคนเขา ปลูกหาสะสม
ครับ
นะครับกันอยู่แล้ว แต่ทีนี้
อืม
ช่วงโควิดเป็นต้นมาเนี่ยทำให้คนเนี่ยไม่สามารถเดินทางแล้วก็ทำงานอยู่ที่บ้าน
อืม
ครับตัวเองเนี่ยก็จะต้องหาสิ่งที่จะต้องทำแบบว่า
สิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยนะ
entertain ตัวเองแล้วก็ลดความที่เรารู้สึก
เออ ครับ อ๋อมันหากิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
อึ ดอัดไม่สบายใจสิ่งที่เป็นจุดที่นิยมเลยก็คือการหาต้นไม้มาปลูก
อื
นอกเหนือจากหาต้นไม้มาปลูกแล้วก็ยังมีการถ่ายรูปโพสต์อวด
ครับ
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้ามันมีชนิดที่มันแปลกและแตกต่างทำให้ถ่ายไปแล้วเนี่ยทำให้คนก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถามว่าเอ๊ะตัวนี้ต้นอะไร
มันคืออะไร ไม่เคยเห็นมาก่อนทำไมมันด่าง อาจารย์ครับผมได้ยินว่าที่นี่เนี่ยมีไม้ราคาแพงไปถึงหลักล้านเลยเหรอครับ
ปกติธรรมดาว่า
โอ้
ไม้ที่เราผลิตเนี่ยนะฮะ มันมีตั้งแต่หลักสิบนะฮะทั่วไปเหมือนในตลาดทั่วไป
หลักล้านเลยอาจารย์
จนไปถึงหลักแสนหลักล้านก็เป็นไปได้เพราะว่า
ครับ
เป็นไม้ที่มันมีจำกัด
อ๋อ
นะครับมันมีเฉพาะมีไม่มากแล้วก็
มันมีน้อยอ่ะเนอะ
มีน้อยแต่ว่ามีความต้องการของระบบค่อนข้างจะมาก
ถ้าอย่างนั้นวันนี้
ราคาจึงสูง
ไหนๆก็มาแล้วพาโจอี้ไปดูให้เห็นเป็นบุญตาหน่อยว่าไอ้ไม้ราคาหลักล้านเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ยินดีครับนะเดี๋ยวเชิญด้านนี้
นะ เรามาดูกันอีกแปลงแล้วครับอาจารย์อันนี้ก็หน้าตาแปลกตาเลยอันนี้คืออะไรครับอาจารย์
ครับ ครับ ตัวนี้เป็นฟิโลเดนดรอนชื่อกอริอซัมนะครับก็ถิ่นกำเนิดจากอเมริกาใต้เหมือนกันนะแถบ
ครับ อันนี้ก็ฟิโลเหมือนกันเหรอครับเนี่ย
ฟิโลเดนดรอนนะฮะชื่อตัวกอริอซัมนี่จะมีหลายหน้าหลายแบบเลย
ครับโอ้โห
นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นพัทสนามนะครับก็จะเป็นไม้ทรงคล้ายกันก็คือเป็น
อุ้ย เฮ้ยแต่ใบมันเหมือนกันเลยอะแต่
รูปหัวใจแต่ว่าลายเส้น
แต่คนละชนิด
เขาแตกต่างกันไป
อ๋อลายเส้นจะแตกต่างต้องดูที่ลายเส้นที่ใบอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ครับ ส่วนต้นนี้ฮะคุณโจอี้เขาเรียก Monstera aurea
ออเรีย
ครับถ้าคนจะรู้จัก albo แล้ว ก็จะรู้จักอีกตัวหนึ่งคือ aurea albo เนี่ยก็จะมีอยู่2กลุ่ม
ครับ
ที่เขาเล่นกันก็คือพันธุ์เขาเรียก Japan ก็คือน่าจะมาจากญี่ปุ่นนะฮอลแลนด์ก็น่าจะมาจากเนเธอร์แลนด์
ครับ อ๋อ
นะครับส่วน aurea เนี่ยตัวนี้ก็คือไม้เขาคิดว่าน่าจะเกิดการกลายในภูมิภาคบ้านเรา
อืม
นะครับแล้วก็ทางเขตอื่นเนี่ยไม่มีแล้วก็ กลายอย่างนี้สีแบบนี้ ราคาสูงกว่า albo เยอะครับ
ราคาสูงกว่าอย่างกอนี้สักเท่าไหร่ครับอาจารย์
สูงกว่าเยอะ ก็ปัจจุบันนี้นับใบนะฮะ
โอ้โห
คูณเข้าไปก็ตอนนี้
แล้วมีกี่ใบครับเนี่ยเยอะมากเลย
<laughs> อยู่ที่ใบหนึ่งถ้ารุ่นนี้ก็ประมาณใบละ 30,000
ใบละ30,000 เดี๋ยวนะต้นนี้เนี่ย
กับ <laughs> กับ
ผมเห็นว่ามันมีเป็น10ใบเลยนะครับอาจารย์
โอ้กว่าฮะกว่า
โอ้ อันนี้ก็เป็นแสนนะครับ
ก็เป็นฮะเป็น
อ๋อ
ก็ถือว่าเป็นไม้สะสมอีก
นี่อยากซื้อรถใหม่นี่ขุดอันเนี้ยไปขายแล้วเอาไปแลกเป็นรถ
<laughs> ข
<laughs> อาจารย์
ุดเนี่ยมูลค่าน้อยแต่ว่าแปลงนี้ที่เราทำก็คือทำไว้เป็นแม่พันธุ์สำหรับตัด
เพราะมันนี่เพิ่มอีก
ชำ ตัดขยาย
โอ้โห
ตัดแล้วก็แตกอีก จึงเป็นเรื่องของการลงทุนอีกรูปแบบนึง
คิดดูสิ ไอใบเป็นหมื่นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ต้นนี้นะเดี๋ยวอาจารย์ขยายไปเรื่อยๆมันก็จะเกิดลูกหลานมันเป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่นแล้วก็สะสม
นะ ครับ ใช่ใช่ใช่ แต่ต้องรู้จักวิธีการนะ
โอ้ นี่เศรษฐีนะครับเนี่ยทำมันเล่นไป
<laughs> ก็ส่วนตัวคือเป็นเกษตรกรแต่ว่าวันนี้เป็นความโชคดีของ
<laughs> ครับ
เกษตรกร พืชประดับนี่ก็ทั่วโลกจับตามองอยู่
จริงใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งแบบไม้ประดับมันจะไปได้ไกลขนาดนี้นะ
ครับฮะ
ไปดูข้างในอีกไหมครับอาจารย์หรือว่าจะอยากพาไปดูที่ไหนอีกครับอาจารย์
ก็คือมันมีไม้หลายโซนนะครับที่เราผลิตส่งลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ
อย่างที่ฮอตฮิตที่สุดเลยครับอาจารย์ที่
ก็ ฮอตฮิตก็คือแต่ละกลุ่มประเทศเนี่ยมีความนิยมแตกต่างกันไปทีนี้ก็จะเห็นภาพรวมก็คือ
ไม่เหมือนกัน
แม่พันธุ์ที่เราสามารถตัดขยายแต่พันธุ์ที่เราสะสมแล้วก็พัฒนาพันธุ์อยู่อีกโซนหนึ่งครับ
อ๋อที่ว่าราคาสูงมาก
เดี๋ยวเราไปชมครับ ครับผมไปชม
ไปไกลถึงดาวอังคาร
โอ้เกินไปแล้วฮะ
เกินไปดาวอังคารอีก
เกินดาวอังคารไปแล้ว <laughs> ครับ
ยูเรนัสพฤหัสอะไรแบบนี้เลยนะฮะไปครับอาจารย์ โอ้โหนี่โรงเรือนอะไรครับเนี่ยอาจารย์มันถึงมีประตูแตกต่างจากที่อื่นเลย
ครับ <laughs> ครับคุณเอี้ตรงนี้เป็นโรงเรียนพัฒนาพันธุ์พืช
เราต้องปิดประตูด้วยนะครับ
ครับผม
เรามีไว้ทำอะไรครับกันแมลงครับ
ตัวนี้ไม่ได้กันละฮะก็คือเอาไว้สำหรับเก็บรวบรวมพันธุ์ที่เราพัฒนาพันธุ์
อ๋อ ครับ
นะครับพันธุ์ธรรมดาเข้ามาอยู่นี้เราก็จะทำเรื่องของการชักนำให้เกิดการกลาย
อ๋อ
แปลกแตกต่างไปรวมถึงที่เจอแล้วข้างนอกก็จับมารวบรวมตรงนี้
ครับ
แล้วก็ขยายพันธุ์ซ้ำ2ซ้ำ3เพื่อให้ดูว่าเขานิ่งจริงหรือเปล่าเพื่อจะทำการตลาดในทั้งในและต่างประเทศ
อืม มาดูในโรงเรือนนี้
ครับ
วันนี้จะพาไปดูต้นอะไรบ้างครับโรงเรือนนี้
ก็ก่อนที่จะเข้าไปต้น
ครับ
แรกประตูนี่เลย
ที่ประตูเลย
นี่ตรงนี้ตรงนี้
มาที่ ไม่ไกลเลยโหนี่คืออะไรครับอาจารย์
ตัวนี้ก็คือ
ใกล้เคียงกับตัวนั้นเลยนะ
ครับขายไหม
คล้ายมากเลย
ดูสีฮะแตกต่าง
แต่สีมันจะมีตรงนี้มันจะอ่อนๆหน่อยเนาะ
ครับนี่ตรงนี้สีอ่อน
ครับผม
นะครับตัวนี้สีเข้มสีอ่อน
ครับ
เขาเรียกว่า มอนมินฮะ
มอนมิ้นที่เราคุยกันตอนนั้น
ใช่
อ๋อมอนมิ้นอ๋อ
ครับ <laughs> ราคาตอนนี้ในตลาดเขาบอกว่า จับต้องยากมาก
ไปถึงเท่าไหร่แล้วครับอาจารย์
ครับตอนนี้ใบละ 250,000 ครับ
250,000 โอ้โห
ราคาจับต้องยากแต่ว่ามือจับต้องได้ฮะ
มือจับต้องได้แต่จริงๆแล้วอาจารย์อะแอบกระซิบหลังกล้องนะว่าจริงๆต้นไม้อะ
<laughs> ครับ
อย่าไปจับใบมันมากใช่ไหมครับอาจารย์เพราะอะไรครับ
คือ เราก็ระวังในเรื่องของเหงื่อที่อยู่ที่มือความเค็มที่เกิดจากเหงื่อของเรา
ครับ เรามีความเค็มที่ตัวเรา
การไปจับแล้วก็ใบอ่อนใบด่างค่อนข้างจะ
เซนซิทีฟหน่อยเนาะ
ไวต่อการสัมผัส
ครับ
นะครับฉะนั้นอาจจะเสียได้
อ๋อใส่ถุงมือดีกว่า
ครับ ฉะนั้น ก็จริงๆแล้วล้างมือ
ล้างมือก็พอ
นะครับล้างมือพอฮะ
อ๋อ
แล้วก็
เอามือจุ่มน้ำตาล แล้วจับมันลดความเค็มไม่ได้นะอาจารย์
<laughs> ไม่ได้ แต่ล้างน้ำสะอาดน้ำเปล่านะฮะ
ครับ ครับผม อันนี้ก็เราก็กำลังเพาะอยู่ตัวเล็กๆอะไรแบบนี้ป่ะครับ
ก็ ครับตัวนี้ก็เป็นไม้ที่เราสะสมนำเข้ามา
อ๋อนี่ไม้อะไรครับเนี่ยอาจารย์หน้าตา
<laughs> อันนี้วัวรถนะครับ
อ๋อแล้วเราก็ลด
ครับ
เราลดได้ไหมครับอาจารย์
ได้
อ๋อลดอย่างนี้ ปกติแล้วลดนี่
ทำสวนได้แล้วเนี่ย
แค่นี้ก็ทำได้แล้ว
ทำได้แล้ว ไอ้ต้นนี้ก็ ออกสื่อบ่อย
ต้นนี้นี่ถือว่า popular
ครับผมแล้วก็คือด่างมิ้นอีกอย่างหนึ่ง
อันนี้ก็น่าจะมี
เป็นเหลืองน้ำตาล
น่าจะแพงเหมือนกัน
ก็ราคาสูงอยู่
อันนี้ก็หลักแสนเหมือนกัน
ครับราคาต่อใบฮะ
แล้ว ฮะ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ ใบละหลักแสน
ครับ ใช่ฮะ
อาจารย์แล้วอันนี้กระถางนี้
ตอนนี้ 20กว่าใบ
อันนี้ไม่เป็นล้านเลยเหรอ
ครับที่เห็นเขาขาย4ใบ1,400,000อันนั้นก็ถือว่าแพงแล้วตอน <laughs> นี้ก็มีราคาฮะ
ผมไปแล้วนะครับอาจารย์ผมไปแล้วนะ โอ้
แล้วก็นอก
ล้านหนึ่งอ่ะ
เหนือจากนั้นก็จะเป็นใบที่รูปทรงแปลกๆนะครับ
โอ้ อาจารย์พาผมมาดูต้นอะไรครับเนี่ย
ครับคุณโจอี้ตอนนี้เป็นฟิโลเดน้ดรอนอีกชนิดหนึ่ง
โอ สีส้มเลยครับ
ครับเราเรียกว่าก้านส้ม
ก้านส้ม
ด่าง
อ๋อด่างด้วยเพราะมันด่างด้วยเหมือนกัน
ด่างด้วยครับผมฮะ
อ๋อ
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะของไม้พิเศษที่มี
ครับ
การหาอยู่ในระบบของตลาด
อืม
นะครับแล้วก็ ราคาสูงด้วย
คือก้านส้มอย่างเดียวก็ราคาสูงแล้ว
สูงแล้ว
แล้วพอด่างเข้าไปก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก
ครับแน่นอนวันนี้ก็คือลักษณะพิเศษของเขาที่ไม่ใช่ใบเขียวธรรมดา
ครับ
ก้านส้มก็จะก้านเขาเป็นสีส้มก็มีลักษณะเด่นเฉพาะตัว
อืม ไอ้ก้านส้มนี่เราก็เกิดจากการที่เราตั้งใจให้มันส้มอะครับอาจารย์
ก็จริงๆแล้วก้านส้มเป็นพันธุ์ชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในระบบ
อื
นะครับในหนังสือสารานุกรมที่เราเรียกว่า
ม ครับ
Encyclopedia นะครับมีพืชฟิโลเดนดรอนชนิดนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ตัวเนี้ยมันเกิดการกลายพันธุ์แล้วก็เขาเรียกว่ากลายนิ่ง มีลักษณะด่างที่ค่อนข้างจะนิ่งขยายพันธุ์ก็ได้อย่างนี้เหมือนกัน
อ่า อืม อืม
นะครับก็เลยทำให้ตัวเนี้ยมีมูลค่ามีราคา
ครับ
เพราะว่ามันค่อนข้างจะช้าแล้วก็มีจำกัด ราคาเขาจึงสูง
อ๋อมันหายากด้วยเนาะ
ครับวันนี้ราคาที่มีการซื้อขายในระบบ ช่วงนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ ใบละ 120,000 บาท
เฮ้ย
ต่อใบ
โอ้
อาจจะมากกว่านั้นด้วยถ้าเกิดว่ามีลายสวยๆ
พระเจ้า
ครับเลย
ใบละแสน
แสนกว่าฮะ
กว่าด้วย
ครับ
แล้วอันนี้10 <laughs> ใบ
ครับ
แม่เจ้าโอ้โห มันราคามันยิ่งกว่าทองอย่างอาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าเฮ้ย
ก็
เราเปลี่ยนจากการเราเอาเงินเนี่ยไปลงทุน
ครับ ครับ
ใน ส่วนอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะหุ้นหรือว่าแบบตราสารหนี้หรืออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มาลงกับต้นไม้มันดีกว่าไหมครับอาจารย์
ก็หลายคนเนี่ยผมคิดว่านักธุรกิจเนี่ยวันนี้เริ่มคิดในทิศทางนี้แล้ว นะครับก็คือว่าจากการลงทุนที่เคยอยู่ในพอร์ตการลงทุนของหุ้น
อืม ครับ
นะครับเปลี่ยนมาเป็นลงทุนต้นไม้ได้หรือเปล่า
อืม
จริงๆแล้วมันมีปัจจัยในเรื่องของการผลิตเข้ามาเกี่ยวข้อง ความรู้ความเข้าใจสถานที่สภาพแวดล้อม
อืม
แล้วก็ชนิดต้นพันธุ์
อ่า
นะครับความรู้ความชำนาญความสามารถเนี่ยอาจจะแตกต่างกันจากที่ลงทุนก็คือให้คนอื่นเข้าไปบริหาร
ครับ
แต่ว่าพอต้นไม้ปุ๊บ เราต้องมาบริหารเองจะไว้ใจคนอื่นเนี่ยต้นแพงๆเงี้ยมันเสียขึ้นมา
ใช่ มันเสียหมดไม่ได้เลยนะอาจารย์
มันใช้ไม่ได้ฉะนั้น
อืม
ถ้าเกิดว่าจะคิดลงทุนนะเปรียบเทียบกับหุ้นนะครับหรือว่าตราสารหนี้อื่นๆนะครับ บางอย่างอาจจะเทียบเคียงได้มันอย่างอาจจะคล้ายอาจจะเหมือนแล้วก็แตกต่างนะครับแต่ว่า อันนี้เป็นอีกมิติหนึ่งฉะนั้น
วันนี้มันยิ่งกว่าหุ้นแล้วนะ
ถ้าเทียบกับการลงทุนอื่นๆเนี่ย อัตราการให้ผลตอบแทนวันนี้ต้องบอกว่าต้นไม้โดยเฉพาะไม้ประดับไม้แปลกไม้ด่างไม้หายาก
ใช่ อืม
มูลค่าจะสูงกว่า
อืม
หลายเท่า
อืมอืมถูกต้องเลย
นะครับแล้วก็ทิศทางถ้าเป็นแบบนี้ราคาไม่ลงโดยง่ายแต่สำคัญคือ
ใช่ครับ
ต้องมีความรู้และความเข้าใจเชิงลึกพอสมควรถึงจะทำได้ครับข้อแม้ก็คือเลี้ยงให้รอดด้วยนะ
ใช่ ใช่
ต้องรู้
แล้วต้องเลี้ยงให้ถูกต้นด้วย
ครับ
ครับผม อาจารย์ครับถ้าเกิดว่ามีคนที่เขาชมอยู่ในขณะนี้เนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยโควิดเนี่ยเขาอยากหาอาชีพใหม่ๆอยากจะลองโดดเข้ามาปลูกไม้ด่างไม้ประดับบ้างเขาจะต้องเริ่มจากอะไรอาจารย์แนะนำเขายังไงดีครับ
ครับ จริงๆแล้วอาชีพการปลูกเลี้ยงไม้ประดับเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือต้อง
ใจรัก
มีความรักในอาชีพก่อนที่ว่าอยากจะปรับตัวเรียนรู้เพราะว่าอาชีพเกษตรเนี่ย
อืม
มันเขาบอกว่ามันแต่งตัวไม่ได้สวยสะอะไรมากมายนะฮะแล้วก็มีเหงื่อใครเปื้อน
อ๋อ ใช่
ด้วยวัสดุด้วยดิน
อากาศร้อนด้วยแหละ
นะครับ
มันไม่ได้ในห้องแอร์นะ
ฉะนั้นต้องใจรักถูกต้องเลย
อืม
นะประเด็นถัดมาก็คือว่า จะต้องรู้จัก นะฮะไม้รู้จักสภาพแวดล้อมว่าไม้ชนิดนั้นน่ะปลูกเลี้ยงกันยังไง
อืม อืม
นะครับแล้วก็มีปัจจัยอะไรที่ทำให้ไม้ตัวเนี้ยมันจะมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
อืม
นอกจากนั้นยังไม่พอ
มีอะไรอีกครับอาจารย์
นะ จะต้องรู้ว่าพืชชนิดนั้นน่ะมามีถิ่นกำเนิดจากเขตใดนะครับเขตไหนเราจะได้รู้ว่าอ๋อสภาพแวดล้อมของเขาคือในที่แสงมากที่แสงน้อย
อ๋อ อืม อืม
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องรู้จักเรื่องของความนิยมและราคา
อ๋อทิศทางของมัน
ทิศทางฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่ใช่ว่าเราอยากจะทำแล้วเราไม่รู้อะไรเลย
อืม
นะครับเราก็ทำได้ไม่ดีฉะนั้นถ้าเรารู้ให้เยอะที่สุดนะครับเราก็จะทำสิ่งเหล่านั้นได้ดีฉะนั้นคนที่จะ
ใช่ อืม อืม อืม
เข้ามาสู่อาชีพนี้
อืม
ฉะนั้นต้องหาความรู้แล้วก็
อืม
เรียนรู้สิ่งเหล่านี้เป็นพิเศษนะครับ
ก็ต้องเกิดจากหนึ่งเลยใจรักจริงๆที่จะทำไม่ใช่ว่าแบบเห็นว่ามันมีราคาดี
ครับ รัก ครับ
ทำเงินได้เยอะแล้วอยากโดดเข้ามาคุณต้องรักก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าในการที่จะทำให้มันดีเนี่ยมันไม่ได้ง่ายมันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่อาจารย์บอกว่าทั้งอากาศร้อนทั้งต้องรู้จักต้นของมันวิธีการเลี้ยงดูดูแลรู้จักทิศทางของตลาด
ครับ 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 ครับ
คือองค์ประกอบมันเยอะมากอยากให้ศึกษาก่อนก่อนที่โดดเข้ามาไม่ใช่ว่าเห็นคนเขาคิดแล้วก็โดดเข้ามาเนาะอาจารย์นะถ้าเกิดผมอยากให้อาจารย์คาดการณ์ว่าวงการธุรกิจไม้ด่างไม้ประดับเนี่ย
ถูกต้อง ครับ ครับ
อาจารย์มองว่ามันจะไปได้ไกลถึงขนาดไหนครับ
ทีนี้ประเด็นเรื่องของความยั่งยืนยาวนานเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เราไม่สามารถที่จะคาดเดาอนาคตได้แต่เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าความน่าจะเป็น
อืม อืม
ความน่าจะเป็นตอนทุกวันเนี่ยโควิดเนี่ยยังอยู่และอยู่กับคนไทยคนทั่วโลก อย่างน้อยที่สุดอะเราเนี่ยหนีไม่พ้นละเราต้องปรับตัวเรียนรู้และปรับตัวส่วนอาชีพเรื่องของไม้ประดับที่เราจะถามว่ามันยั่งยืนขนาดไหนแน่นอนครับวันนี้ถ้าเกิดว่า
อืม
เราไปหาธรรมชาติไม่ได้ถ้าเกิดเราคนยังคิดว่าจะต้องอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติอ่ะเขาเอาธรรมชาติเข้ามาหาตัวเราโดยผ่านขั้นตอนของเรื่องไม้ประดับ
อืม
แน่นอนตอนนี้ไม่ได้ตกโดยง่ายแน่นอน ครับ
สุดท้ายแล้วครับอาจารย์ก่อนเราจะจากกัน
ครับ
อยากฝากอะไรกับคนที่กำลังชมอยู่ไหมครับ
ครับต้อง บอกว่าทุกท่านนะครับก็วันนี้เราเหน็ดเหนื่อยต่อการทำงานนะครับสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขกายสุขใจได้นะครับก็คือ หลายๆสิ่งนะที่เรามีความรักความชอบความพึงพอใจแต่ในเรื่องของไม้ประดับวันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งทำให้เรารักเรามีความสุขกับสิ่งเหล่านี้นะครับ ฉะนั้นถ้าจะเข้ามาสู่แวดวงไม้ประดับนะครับจริงๆแล้ว วงการนี้เข้าง่าย <laughs> ออกยากจริงๆ
ออกยากครับผม
ครับ แล้วก็คนที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้วันนี้นะครับเริ่มต้นหาข้อมูลจากโซเชียล
อืม อืม
จากหน้าเพจต่างๆ
อินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลย
นะครับเราสามารถที่หาความรู้พื้นฐานได้
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นอาจจะเข้ามา เยี่ยมชมอุดมการ์เด้นนะครับเข้ามาพูดคุยกับเราแต่ว่าคือต้องนัดในภาวะวิกฤตโควิดอย่างนี้ต้องนัดล่วงหน้านะครับเพื่อจะไม่ให้เกิดความแออัดนะครับเรายินดีที่จะถ่ายทอดความรู้
อืม อืม ได้ครับ อืม อืม
แล้วก็องค์ความรู้ต่างๆที่เรามีอยู่ถ่ายทอดเหมือนกับพวกลูกๆนิสิตนักศึกษาที่มาเรียนอยู่ในนี้นะครับหลายหลายต่อหลายสถาบัน ให้ความรู้กับคนนะถือว่าเป็นการสร้างการทำบุญอย่างหนึ่ง
เนาะ
นะครับแล้วก็ทำให้คนอื่นเขาได้รู้และจนถึงกระทั่งไปประกอบเป็นอาชีพได้นะฮะตรงนี้ก็คือ
อืม อาชีพได้ด้วยอืม ครับ
สิ่งที่อยากจะบอกว่าถ้าใครสนใจนะครับ
อืม
เริ่มต้นได้ครับ
ครับก็เดี๋ยวเราให้ Facebook ของอุดมการ์เด้นไว้แล้วก็เบอร์เผื่อติดต่อนัดหมายเข้ามาวันนี้ขอบคุณอาจารย์อุดมมากเลยครับ
ครับยินดีครับคุณโจอีครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับอาจารย์
ครับยินดีครับ
เดี๋ยวผมจะลองนำวิชาของอาจารย์เนี่ยไปเลี้ยงต้นไม้ที่บ้านดูบ้าง
ครับ
ครับผม ต้องลูบเบาๆนะ ไม่งั้นนี่ขาดนี่ ซวยเลยนะครับผม โอ้มันอยู่ครับ มันทะลุได้เลยครับอาจารย์
ครับคุณโจอี้
มันคือต้นอะไรครับ
<laughs> เป็นมอนสเตอร่า 10,000 บาท ครับ
โอ้โหใบละหมื่น
ครับ
เอากรรไกรมา ตัดทิ้งเดี๋ยวนี้เลย
ยิ่งอยู่บ้านยิ่งต้องปกป้องเป็นพิเศษ ให้อัลลี่ดูแลคนที่คุณรักด้วยโปรโมชั่นสุดคุ้ม มีทั้งสบู่เหลวล้างมือเลมอน เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และสเปรย์แอลกอฮอล์สำหรับมือ จากราคาปกติ 1,024 บาท ลดเหลือเพียง 799 บาท พิเศษสุดแถมฟรี สบู่เหลวล้างมือและเจลแอลกอฮอล์ล้างมือขนาดพกพาอย่างละ 1 ขวด สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 021146868 ถึง 30 กันยายน 2564 อัลลี่